ที่ผ่านมาพรรคฝ่ายค้านที่เป็นแกนนำไม่ค่อยได้ออกมาพูดเรื่องนี้
แทบจะไม่พูดเลย
ไอ้การที่คุณทักษิณจะเข้ามาในประเทศไทยและจะขอพระราชทานอภัยโทษและการที่เข้ามาหลายคนก็บอกว่ามันมีดีลกับคุณประยุทธ์มันมีดีลกับรัฐบาลที่แล้วและในเวลาใกล้เคียงกันคุณธนาธรก็ออกมายอมรับว่าไปพบกับทักษิณที่ฮ่องกง
พูดถึงดีลลับ
เป็นอีกดีลหนึ่ง
ครับ
แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยถูก มีดปักหลังอยู่ถามว่าส้มไม่รู้เลยเหรอว่าธนาธรพบกับทักษิณ
โถ เขาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของกันและกันอยู่
เขาไม่พูดเรื่องชั้น14ทำให้ผมนั่งคิดว่ามันอาจจะเป็นไปได้ว่าเพราะเขามีดีลอะไรกันไว้อยู่เหมือนกันและธนาธรหรือพรรคส้มไม่รู้เลยเหรอว่า ทักษิณ ได้บิดเบือนกระบวนการยุติธรรมจนกระทั่งมันไม่ต้องติดคุกเลยเนี่ยใครๆก็รู้
คือที่ผ่านมาเราไม่เคยเห็นฝ่ายค้านทำหน้าที่อย่างจริงจังในเรื่องนี้ถ้าผมเป็นฝ่ายค้านนะอาจารย์ ในวันแรกที่คุณทักษิณออกจากชั้น 14 เนี่ยผมจะยื่นกระทู้สดถามนายกรัฐมนตรีเลยว่า ปล่อยให้กระทรวงยุติธรรมปล่อยตัวทักษิณออกมาได้ยังไง ทำอย่างนี้ได้ยังไงทำไมไม่เอาหลักฐานมาแฉ